โอเค เอานะครับสวัสดีผมกราบเพราะผม newzkung นะวันนี้กับ game ใหม่ที่มีชื่อว่า Gal Gun Returns นั่นเองนะผม เอาที่ผมไม่เคยเล่นภาคก่อนหน้านี้เลยแม้แต่ภาคเดียวนะผมไม่รู้เรื่องราว story แต่รู้แนว game ว่าเป็นแนวว่า ยิงให้ตัวละครรักเราเนี่ยทำนองนั้นแหละมีปืนพลังพิเศษในการยิงสาวๆให้สาวๆหลงไหลในตัวเราก็ว่าไปแล้วก็เป็น game แนวสวิตนี่นะผมที่ว่าอาจจะได้เห็นอะไรนิดนึงนิดนึงมากๆเบาๆนะผมไม่น่าติดเด็ดมากเกินไปนะผมน่าจะอย่างนั้นนะ ก็อันนี้เป็น demo น่าจะมีอะไรเล่นไม่เยอะนะผมก็คงมี story นิดหน่อยคร่าวๆ มี newbie กับ <laughs> Seasoned Lover เอาว่าเราเป็นคนเล่นใหม่เราลองเล่น newbie นะผมพื้นฐานคนเรียกว่าคนอุ๊ยอะไรเนี่ย มีเนื้อเรื่องโอเค เขาบอกให้สารภาพรักใครเป็นคนเหรออ๋อคือเลือกสาวที่เราสนใจเนาะผมว่าหนอมอันนี้การเลือกสาวที่เราจะเป็นไป story ด้วยใช่ไหมผมว่าน่าใช่นะผมโอเคอันนี้เหมือนโอซาน่าดีทีนี้ถ้าดู character ผมชอบคนนี้นะผมคานาเมะโนโนมิยะ โนโนมิยะด้วยนะประเด็นชื่อเหมือนในเกมยากุซ่าเลยเดี๋ยวผมว่าจะเลือกคนนี้นะผมเพราะมันมีความคล้ายโอซานะดีนะผมน่าจะออกแนวซึนๆหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ character ที่เห็นจากภาพนะผมขอส่วนของ game ผมขออนุญาตอาจจะอ่านในเรื่องน้อยๆนะผมหลักๆคือเล่นเลยนะผมลุยลุยลุยนี่เล่นเลยจริงๆปะเนี่ยโอเคหวัดดีเดี๋ยวนะแล้วยิงไงยิงไงวะเดี๋ยวนะยิงไงโอเคเนี่ยก็คือมันจะเป็นสาวๆมาเดี๋ยว คือมัน game แนวคล้ายๆยิงซอมบี้อะยิงผีอะไรเงี้ยแต่เปลี่ยนจากการยิงผีเป็นการยิงสาวๆแทนแน่นอนนี่ไปสาวๆจะทำร้ายเรานะผมขัดขวางแม่เรารักคนก็เนี่ยจะต้องยิงสภาพรักอ๋อเหมือนสภาพรักเราปะใช่ไหมเหมือนจะจุดหมายรักมาอะไรเงี้ยโอเคเราต้องรักแค่คนเดียวคือคนที่เราเลือกเนาะผมว่าน่าใช่นะผมคนอื่นก็แค่ยิงให้เขาสลบไปอะไรเงี้ยอ๋อ game มันแนวอย่างนี้เหรอจริงๆวะเนี่ยผมก็ไม่ค่อยมั่นใจผมไม่เคยเล่นจริงจังไงผมก็จะเล่นแล้วแต่ว่ามันแพงก็เลยช่างมันนะผม โอเคไม่รู้ว่ายิงถูกไหมเนาะเอามายิงรัวๆกันนะเนี่ย มาไม่เอาความรักไม่เอาเด็ดขาดมันจะมีข้อมูลตอนนี้ตัวละครหรือว่าพูดออกมาได้ดีอักษรขึ้นมาไงต้องขัดขวางนะผมเองนะด้วยสวัสดีสาวสาวสาวใจเย็นนะแค่อย่าเนี่ยขึ้นข้อความแล้วน้องขัดขวางไม่ให้โดนโอเคนั่นเองนะผม ทุกคนบอกรักรุ่นพี่เหลือเกินรัก senpai มากๆไม่เอาเราจะไปหาคนของเรานะผมไปหาโอซานะชื่ออะไรอากิระเนี่ย โอ้อยากจะโชว์นะเจนต้องเซ็นเซอร์โอ้ย service หนักมากจริงๆแก คือ game มันแนวยิงกับมุมกล้องนี่คือแบบสมัยก่อนเลยจริงๆนะผมไอ game House of the Dead นะมุมกล้องนี้เลยนะผมใช่เลยชัวร์เลยว่าน่าใช่นะโอเค อันนี้ชุดว่ายน้ำเป็นหลักผมว่าน่าใช่เนาะไอเตอร์ชุดอื่นน่าจะไม่ต้องยิงนะผมว่าอาจจะเป็นไปได้นะผมเดี๋ยวรอดูนะตอนที่ตัวเมื่อกี้ผมพลาดยิงตัวละครหนึ่งไปที่แบบว่าชุดทั่วไปเลยนะผมเดาว่าจะเป็นชุดแบบว่าต้องจัดการให้ห้ามโดนยิงอะไรอย่างเงี้ยเองนะผม โอเคส่วน newbie ผมว่าจะเป็นการเลือกความยากนะผมว่าอันนี้คือไม่ยากเท่าไหร่ไงอันนี้แหละมีเครื่องบางอย่างด้วย ไม่ต้องกดนะหรือเปล่าวะไม่แน่ใจ เอาว่าเรามาตรงนี้มันเดินเดินถือปืนโอ้ตกใจอย่าไม่เอารู้เรามีคนรักมากมายแต่ไม่เอาไม่เป็นไรเกรงใจไม่เป็นไรเรารู้ว่าเราฮอต <laughs> ขอโทษทีเรามีของเราแล้วเราเป็น senpai ต้องไปหาโอซานะเพื่อไปเด็กของเราแน่นอนอุ้ยก็ว่าไปโหชุดอาบน้ำนั่นประเด็น โอเคดีนะมันแบบว่าไม่ถึงกับว่า18บวกไงมันแค่ว่า เอา character มาดูแบบฮ่าๆทำท่าอ่อยๆนิดหน่อยนะเองนะผมให้ฟินโอ้เนี่ย ยิงปะ ยิงปะ เนี่ยเลนะ โอเคอยู่โอ้ยโอเคยิงโอเคยิงก็ได้ยิงก็ได้ครับถูกก็ต้องยิงนะตัวละเยอะใช่ไหมมันคือตัวพิเศษอ๋อ ตัวที่แบบเสื้อผ้าใส่คือตัวพิเศษเนาะมีเนื้อเรื่องมี story ส่วนตัวที่เสื้อผ้าเป็นแบบเดียวกันก็คือเป็นตัวประกอบเนาะอะไรโอเคนั่นเองนะครับผม ถึงที่หมายแล้ว <laughs> โอเค ก็จะมีเป้าหมายเนี่ย Ender Akira Liquid Training อ๋อเป็นความสามารถ เหมือนเป็น boss fight เหรออากิระคือ boss fight โอเคต้องฝึกอากิระจนกว่าเธอจะพอใจนั่นเองนะผมเธอจะยิงบอลลูกบอลเหล็กนะผมซึ่งมีแถบช็อตเพิ่มความพอใจของเธอบอลจะมา3ขนาดแน่นอนผมต้องให้ยิงให้มันหายไปอาจจะต้องยิงเยอะถ้าเกิดขนาดใหญ่ก็ว่าไปอ๋อต้องระวังท่าพิเศษด้วยนะเผื่อมีท่าปล่อยบอลเยอะๆอะไรก็ว่าไปนั่นเองนะผมโอเค เกมว่าเกมนี้เข้าใจง่ายดีเล่นง่ายดีด้วยนะผม ไม่ต้องคิดเลยว่าสมองนี่ปล่อยไปเลยนะผมปล่อยสมองไปซะหลักๆคือเราโอเคเนี่ยเจออากิระแล้วนะผมโอเคนี่โอ้โหเดี๋ยว มันเล็งยากเล็งยากได้ดิโอ้โหยิงโอเคโอเคแค่ยิงโดนพอนะผมให้มันเป้าหมายมันเปลี่ยนที่โอเคโอเคโอเค โอ้แต่เล็งไม่ง่ายนะเล็งไม่ง่ายเล็งไม่ง่ายเลยเล็งไม่ง่ายโอ้โหจะเข้าหน้า เจ๊ใจเย็นเจ๊เอ้ยอย่า ยิงตัวมันไม่ได้นะโอเคอากิระคือเขาทนทายากกับการโดนเรายิงเขาเหมือนกับเขาเกลียดเราผมว่านะผมเขาซึมไงทำไมเกลียดเราจริงไม่เกลียดเราหรอกโอเคนี่แค่เริ่มต้นนั่นเองนะจะไม้ตายแล้วประเด็นใช่ไหม มา โอเค โอล่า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  กดเดียโอล่ากดดีวะโอล่าแค่ไปโดนเลยโอเคดีมัน newbie อยู่ โอล่าทีเดียวโอล่าใจเย็นอย่าโอล่ากันอย่าโอล่างี้ใจเย็นเพ่เนี่ยนี่คือความซึนนะผมแม่ชอบเราก็ไม่บอกเนี่ยรุ่นพี่พร้อมที่จะ <laughs> ให้ความรักกับทุกคนนะผมเพียงแต่ว่า เราก็มีคนของเราเนี่ยคนเนี้ยเพื่อใจเด็กของเรานะผมก็หวังจะให้เธอบอกก่อนไงเอ้ยโอ๊ยโดนหน้าเลยรัวเลย เพิ่งจะขึ้นเดียวกันนะแกเนี่ย อ่ะพร้อมลุยท่าแรงแล้วนะครับผมโอไล่รอบหนึ่งโอเค5ลูกแล้วตอนนี้นะผมเอาช้ากันได้ผมว่านี้ไม่ต้องรีบมากเหมือนกับ Hitman นะผมมีระบบการslow motion แล้วก็ยิงแบบว่ารัวๆจังหวะหลายๆลูกพร้อมกันนี่นะผมมา เรียกความรักนะผมจากเราบอลเหล็กก็สามารถจะขัดขวางมันได้นะผมไม่ให้แบบว่า <laughs> ทำร้ายร่างกายคนที่เรารักนั่นเองนะผม เนี่ยเรารู้ว่าเธออยากทำร้ายเธอเป็นสายมาโซนะผมแต่เราไม่เอาเราไม่อยากเจ็บปวดด้วยนั่นเองนะผม โอเคเข้ามาอ่ะท่าอีกท่านะผมโอรากี่ลูกเนี่ย6ลูกไหม6ลูกแล้วนะครับผมโอเคไม่ต้องรีบมากครับผมเดี๋ยวก็ได้นะครับผมแม่นๆนะผมยิงหัวใจใส่ลูกบอลเหล็กพวกนี้นะผมแล้วไอ้เครื่องนี้มันเครื่องบ้าเลย ยิงมาเรื่อยๆเลยลูกบอลเหล็กเนี่ยยิงมาเรื่อยๆโอเคได้แม่นแล้วเริ่มแม่นแล้วเริ่มแม่นแล้วเดี๋ยวจะเล่นมาตอนแรกไม่ค่อยแม่นนะผมนี่คือแม่นเวอร์นะผมยิงหัวใจใส่บอลเหล็กเรื่อยๆมาเรียบร้อยเป็นไงล่ะ รักเรายังจ๊ะ
お前にしてはまあまあだ。
อ๋อพอใจแล้วเนาะโอเคก็คือรอดไปได้น้องก็จะมีแต้มขึ้นมาได้แต้มเพิ่มก็ว่าไปนะผม totally harmless เกือบไม่โดน damage เลยนั่นเองนะครับผม โอเค สุดคือคนที่เราเลือกไม่ใช่คนที่เราจะมารักกับเขาเหรอ ยังไงวะเนี่ย ผมไม่รู้ story ไงโอเคขอบคุณที่เล่นนะครับเอาจบนะ มันเป็น demo เนาะโอเคมันเลยไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นั่นเองนะผมโอเคงั้นเดี๋ยวผมลอง seasonal แล้วลองคนอื่นดูไหมเผื่อจะมีตัวละครอื่นนั่นเองนะผมให้เราเลือกจากการอื่นเลยก็ว่าไปนะครับผมลองนี้ขอลองเป็นคานาเมะกันนะผมโนโนมิยะนะครับผมเพราะดูเธอน่ารักดีอยากรู้ว่าเป็น ไอ้ gameplay เดิมหรือเปล่านะผมที่เดิมหรือเปล่าในนะผม โอเคที่ใหม่เนี่ย อ๋อเวลาเปลี่ยนไปแล้วก็มีสถานการณ์ใหม่ด้วย โอเคเมื่อกี้ยิงไม่ทัน <laughs> มันมี4คนโอเคตัวประกอบไม่รู้ตัวประกอบตัวไหนกันแน่นอนอ๋อทุกๆก็มีชื่อเหรอจะว่าไปเพิ่งรู้โอเคตัวก็คือมีชื่ออยู่แล้วทุกคนนะผม <laughs> มีสถานการณ์แบบว่ามาโดดเด้งๆโอเคมาจะมาบอกรักเรานะผมคือเอาจริงคือดูเราเป็นตัวละครเนี่ยว่า <laughs> โคตรก็เลยหวัดดีใจเย็นโอ้โหใจหัวเต็มๆ headshot นะผม มีทุกคนรักอ่ะเหมือนจะเป็น ชายคนเดียวในโรงเรียนปะผมว่าน่าใช่นะผมดูแล้วโอ้ใจเย็น ยิงเบาๆในโดนแบบ <laughs> กระเด็นโอเคมีวายโดกิโดกิหมดด้วยเหรออะไร วายอันนี้คืออะไร หมดเลยวะ ฮะอะไรวะ first move อะไรเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย โอเคโหมดเมื่อกี้มันรู้สึกจะเป็นโหมดที่แปลกประหลาดมากแล้วก็ อย่าเล่นเลยดีกว่า มันเป็นโหมด เข้าหาผู้หญิงเป็นโดยเฉพาะบางคนอะไรก็ว่าไปสักอย่างหนึ่งซึ่งไม่รู้มันคืออะไรเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นๆอย่ายิงใส่เราอย่ายิงข้อความใส่เราอย่าถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่แปลกประหลาดมากนะมีสาวๆวิ่งแทนที่เป็นซอมบี้มาแล้วก็มาส่งความรักให้เราแน่นอนแล้วก็ยิงได้ทุกคนรักให้แบบว่าพอใจแล้วก็จากไปเพราะว่าเราเลือกได้คนไม่กี่คนเนี่ยผมเราเลือกคนเยอะไม่ได้พอดีสาวๆมันเยอะเกินไปสำหรับเราคนเดียวไม่ไหวจริงๆขอโทษที่ให้ได้แต่หัวใจนะผมเอาหัวใจเยอะๆเราไปเลย มอบให้ได้แค่นี้จริงๆนะสาวๆโอเคมันยาวมากเลยนะผมนี่ผมเดินทัวร์โอเคห้องสุดมาถึงจุดนี้นะผมมาเจอบอสของเซตนี้เนาะก็คือคานาเมะนะผม The Strange Creature อะอะไรวะน่ะคานาเมะไม่นะคานาเมะโดนปีศาจแปลกๆโจฮะ ถ้าเกิดยิงตอน ตัวตกใจขึ้นมาตรง tentacle มันจะเปิดปากขึ้นมาแล้วก็จะแดกโอเคต้องยิงในปากการมันซะก่อนคานามิจะโดนแดกไปโอ้ อะไรวะเนี่ย ลืมฉันไปเถอะนะหนีไปโอเคต้องยิง เป็นส่วนๆเนาะโอเคเนี่ยยิงตัวจุดแยกแล้วก็อ๋อเข้าใจแล้ว <laughs> มีเสียงอ้างอย่าอ้างมาเยอะโอเคยิงจุดที่เป็นจุดตกใจนะแล้วก็มันอ้าปากเนี่ยอ้าเห็นลิ้นไก่แล้วก็ยิงลิ้นไก่อ๋อลิ้นไก่มันแน่นอนลิ้นไก่ปีศาจแน่นอนก็ว่าไป โอเค ปล่อยคานาเมะนะเลงปากโอ้เดี๋ยวท่าเยอะเดี๋ยวเยอะเยอะเยอะโอเคโอเคคือพออ้างแต่ทีของสาวๆทำให้เราโดน มีข้อความขึ้นมาเราต้องจัดการข้อความมันด้วยนะงั้นเราจะ หวั่นไหวข้อความมันนี่ไม่ได้อย่ามันอ้างเยอะอ้างเยอะเหลือเกินอ้างเยอะมากเกินไปใจเย็นยิงเล่นไก่ อย่าอ้างเยอะเดี๋ยวติดเลดเดี๋ยวติดแดงเดี๋ยวติดเหลืองไม่เอาไม่เอาอ้างอย่าอ้างเยอะไอ้สาวน้อยคานาเมะโอ้ยเต็มหน้าเลย ข้อความนี่โอ้โหตัวสอนญี่ปุ่นเต็มหน้าเราเต็มเต็มเลยนะครับผม อาปากมา ข้อความโอ้ยอัดหน้าสุดเลยตอนนี้นะผม อัดหน้ามันเยอะมากผมเมื่อย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งข้อความอย่าเพิ่งเข้าหน้าผมเริ่มเมื่อยแล้วโอ้ยหมดนี่มันยากแต่ว่า ไม่ยากหรอกมันแค่ข้อความมันเยอะเกินไปผมเก็บกดรัวๆนะผม เล็งจุดอ่อนมันสะรู้แล้วเล็งอยู่นี่ยังไงก็เล็งอยู่นี่ไงวะ หรือว่าต้องห้ามกดไอ้ตรงอ๋อผมรู้แล้วต้องกดเฉพาะตรงแขนตรงนี้ป่ะ4จุดนี้ป่ะจะได้ไม่อ้างโอเคเออใช่อ๋อ ตรงกลางจะอ้างไงเดี๋ยวมันอ้างอยู่ดีเดี๋ยวมันอ้างอยู่ดีวะทำไมมันอ้างอยู่ดีวะ อย่าอ้างดิ อะไรวะหรือต้องเร็วกว่านี้วะ4จุดเร็วกว่านี้ปะ ไม่ได้อะมันไม่เร็วพออะ4จุดมันแบบไม่ทันนะแก เอ้ยเนาะใช่ไหมผมพยายาม4จุดนะโอเคไม่ได้เนี่ยมันได้แค่3เนาะ หรือมัน3ก็ได้วะไม่แน่ใจเหมือนกัน เวลาเรา15วิเดี๋ยวเวลาหมดแล้วเดี๋ยวเวลาหมดแล้ว เอ้ยผมเมื่อยแล้วผมเมื่อยแล้วอะ ผมเมื่อยแล้วอะเดี๋ยวช่างมันเวลาหมดแล้วเดี๋ยวเวลาหมดแล้วช่างมัน เอ้ยเวลาหมดแล้วโอเคทันอยู่โอ้โหเวลาหมดแล้วเกือบหมดอะเวลาผมเห็นเวลาขวาบน โคตรเหนื่อยกดจนนิ้วปวดอะ พระเจ้าช่วย ตาเทนโซทายฮาร์ดเลยโอเครอบนี้ผมเล่นได้ไม่เก่งเท่าไหร่นะผม มันนึกมันจะแบบว่า ยากขนาดนี้ โอเค game มันพิลึกดีนะผม แล้วก็ปวดนิ้วด้วย นะผมคงเล่นแค่สองเนื้อเรื่องพอนะผมอันนี้มันอ๋อใช่แต่ว่าไปลืมไปว่าอันนี้มันเป็นนั่นเป็นโหมดยากด้วยนะผมก็เลยรู้สึกมันยากกว่าเดิมด้วย ก็ว่าอยู่ลืมโอเคแล้วก็ส่วนของโดกิโดกิคือจะเป็น อะไรวะน่ะโอเคได้ลองรู้สึกว่าโดกิโดกิโหมดจะไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะผมจะเป็นโหมดแบบว่า น่ากลัวเกินไปสำหรับผมเนอะเดี๋ยวผมจะลองไป อีก2คนที่เหลือเป็นแบบง่ายๆแล้วกันนะผมแล้วก็ หลักๆอาจจะดูแค่แนว pattern ด่านกับไปดูบอสเลยนะผมเพราะว่า pattern ด่านน่าจะ ไม่เหมือนใครเวลาเนี่ยเปลี่ยนเวลาไปแล้วก็มีตัวละคร pattern ไม่เหมือนกันในน้องน่าสนใจตรงนี้เนี่ยโอเคนี่มันทำลายสามกีฬาแน่นอนโอเคแล้วก็มีนี่ไงสาวๆที่แบบว่าชุดกีฬานะโอเคโดดมาจากไหนไม่รู้นี่ไงหวัดดีสาวๆเรารู้ว่าทุกคนคลั่งไคล้เราเรารู้อย่ามาใกล้เรา เยอะไปไม่ไหว รับไม่ไหวจริงๆ โอเคเซตของเขารู้จะเป็น rescue mission อะไรวะน่ะภารกิจช่วยเหลือ what มีปัญหาใหญ่แล้วเขารู้โดนจับขังไว้อยู่เธอห้อยท่ามกลางสายลมนะผมต้องช่วยเธอตอนโดนพาตัวไปให้ได้นั่นเองนะครับผมจากคนลักพาตัว what the ว่าผมตัดสินใจผิดเกม <laughs> จะเล่นโอเค เทนโซช่วยฉันด้วยนะ จัดการกรงหน่อยสิจัดการกรงโอเคนี่ไงสาวน้อยเนี่ยต้องยิงตรงส่วนกรงโอเค ยิงส่วนกรงจะได้เคลียร์กรงให้ได้นั่นเองนะผมภายในเวลาโอเคโหเดี๋ยวก็เข้าหน้าใจเย็นโอ้ย มุมกล้องเกมนี้เขาแบบโอ้โห advance จริงนะผมการระบบเกมน่าสนใจมากโอเคแล้วก็ร้องอย่างไร <laughs> แล้วต้องกลัวสาวๆร้องได้ไหมโอเคเนี่ยกรงพังไปด้านหนึ่งแต่เดี๋ยวโหแต่ประเด็นคือมันแล้วยิงกรงพังก็จริงแต่ปัญหาคือจะล่วงไหมเนี่ยโอเคเนี่ยเธอค่อยๆเปิดประตูแล้วนะผม เก่งมากนะแผนการพวกแก นี่ในกันแน่เนี่ยไรประโยชน์นะเดี๋ยวเราเห็นข้างบนโอ้ มีมาอาร์คเดี๋ยวนะพี่แกมาอาร์คข้างบนโอ้อ๋อมันผู้หญิงไงผู้หญิงก็ร้องขัดขวางเราด้วยโอ้โหมันเจ๊จัดขวางเราแหม โอเคระวังนะกำลังล่วงนะเนี่ยมันจะล่วงสีด้านแล้วเนี่ยโอเคสีด้านเรียบร้อยนะผมเป็นไงบ้าง เทนโซไม่ใช่ตัวคุณนะ เทนโซโดดเลยโดดเนี่ยโดดหาใครเดี๋ยวโดดเลยนะเดี๋ยว จับท่านได้นะโอเคโอ้ได้โอ้โหแล้วดูมุมกล้อง ช่วยฉันไม่ได้ขอบคุณนะมุมกล้องนี่คือ
かなかのナイトぶりだったわよ。
เหมือนกับเจ้าอัศวิน <laughs> เจิดจ้ามากเลยทำได้ดีมากโอเค รอบนี้น่าจะโอเคนะประเด็นคือท่าลงของเธอมันประหลาดมากเราจะไม่พูดถึง ลักษณะการลงท่าเธอนะผมแล้วก็สุดท้ายเอาอีอุโนะนะผม เดี๋ยวดูคร่าวๆพอแล้วก็ตัดไปดันบอสเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผม เป็นชมรมดนตรีเอาห้องดนตรีนั่นเองนะโอเค รอบนี้สวัสดีสาวๆนั่นเนี่ยเหมือนเดิมเลยโอเค นะโอเคหลังมีหัวซ้ายขวาเดี๋ยวนะเราเห็นเจ้าแต่ยิงไม่โดน อย่ามาทำอะไรตรงนี้อย่าเห็นหัวเจ้าวันนี้ไม่โดนจริงมันแอบเนียนเหลือเกิน เป้ามันเล็งต้องแม่นมากในขนมเกมสายยิงแบบว่าโอเคอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องนะเธออย่าร้องใจเย็นโอเค สาวเยอะจริงๆเลยแกโอเคอิจฉาแล้วเนี่ยโอ้ยโดนซ้ายขวาเมื่อกี้มันไม่ได้อันนี้ก็ไม่โดนวะ คือไม่รู้ว่ายิงมั่วมีผลอะไรไหมนะผมเรายิงเอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นอย่าเพิ่งบอกรักเราเรารับไม่ไหวโอ้4-5 คนเรียงรายเข้ามายืนพร้อมๆกันนะผมเรารู้ว่ารักเรามากแต่ไว้ก่อนหันหลัง 4-5 คนเป็นแพ็คเลยอะ สาว combo pack นะผมแย่งกันโอ้ค่อยๆเดินขึ้นมาเหมือนอารมณ์เหมือนตีเทียจังหวะไงมันค่อยๆเด้งขึ้นมาเป็นจังหวะนะผมซ้ายทีขวาทีเอาฮะนะ โหล หายเอาหมดแล้วเหรอเกลี้ยงแน่เราผ่านแล้วใช่ปะ สบายๆครับผมชิวๆยืนข้างหน้าหันไปตรงต้นนี้ไม่มีอะไรแล้วบัดดีโอ้สาวๆเนี่ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหนั้นถึกว่ะถึกยาถึกจีถอยไปก่อนหลบไปทีละช่องใช่ไหมเนี่ยทีละช่องนี้นะโอเคนี่มันคล่อมช่องนี่หว่าอย่าคล่อมช่องเยอะไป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  เย็นนะครับ เรารู้ว่าพวกเธอรักเรามากๆเลยแต่เราโอเคถึงที่หมายนะผมรู้สึกว่าถ้าเป็นโหมด newbie จะถึงเร็วด้วยนะโอเค อันนี้ต้องฟังการแสดงเซอร์ไพรส์คอนเสิร์ตของเอาอีนะอ๋อเอาอีจะเล่นดนตรีจะมีเย่ขึ้นมากับบูมนะผมเย่จะ happy บูจะไม่ happy อ๋อโอเค ต้องยิงบูอ๋อยิงจากกันบูให้เป็นเย่โอเคเข้าใจแล้วเล็งที่บูอย่างเดียวนะผมบูเป็นสิ่งที่แบบว่ามีคนโหไงต้องการคนโหนั่นเองนะผมมาเล่นดนตรีเล่นกีตาร์บรรเลงเพลงนะผมวู้ เล่นกันดีกว่านะทุกคน ดนตรีแบบ เสียงมันแบบเอ็กโคเหลือเกิน มาเราพร้อมยิงแล้วครับผมทุกเสียงเย่ให้เป็นบูใช่ไหมต้องบูให้เป็นเย่นะครับผม โอเคก็มีสาวๆแล้วโดนดึงดูดนะผมโดยพลังเหล่านี้นั่นเองนะผมบูเราไม่ให้บูนี่ไงเรายิงนะผมอย่างนี้ได้โอเคยิงกลับไปกลับมาก็ได้นะผม เย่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  น่าจะง่ายอยู่นะโอเคเพราะเป็น basic นะผมถ้าเป็นแบบยากน่าจะเยอะแน่ๆผมว่านะผม อันนี้คือแบบพื้นฐานง่ายๆนะผมคอยช่วยเหลือ support นะผมเย่ เกมมันก็ แนวดีนะโอเค คือถ้าเกิดตัวเต็มน่าจะแบบว่าระบบเยอะกว่านี้ไงให้เราทำจากการยิงนะน้องคือเป็นเกมแนว shooting เนี่ยนะที่มีอาจจะมีจีบสาวด้วยก็ว่าไปน้องระบบจีบก็น่าจะมีอ่ะเห็นมีระบบคุยกับตัวละครด้วยไงแต่ตอนรู้สึกโหมดนี้จะไม่มีนะตอนเนี้ยนะเองนะครับผม โอเคโอ้เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโห โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบโอ้โหตำแหน่งมันเอียงไปเอียงมาด้วยนะผม อ๋อของจริงอย่างนี้นะของจริงจะมีโอเคการขยับมาโดนโอ้เดี๋ยวพันหนึ่งบ้วนหนึ่งโอ้ย <laughs> มันรังแกโดนหมดไงทั้งแผงถ้าเกิดเรายิงจุดเดียวกัน เป็นคู่นะผมเป็นเย่บูบูเย่นะผม โอเค ไม่ง่าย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 เลยไม่ง่ายไม่ง่ายนะ เป็นสำหรับ newbie ก็ถือว่าปานีนะผมแต่ของจริงน่าจะยากกว่านี้เยอะแน่ๆเลยถ้าเกิดเป็นแบบจริงจังนะผม โอเค ช้าช้าโอเคอย่าขยับไปโดน เย่เย่รัวๆนะครับผม โอเค ใจเย็น เริ่มแม่นเริ่มแม่น เย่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 โอเคครบแล้วทุกเย่นะครับผม จริงอยากลองแบบผิดพลาดกันนะดูฉากจบอะไรเนี่ยที่ไม่ดี โอเคเห็นนะช้าช้าโอเคนั่นแหละเรียบร้อย perfect ครับผมไม่ต้องรีบร้อนมากโอ้เยอะจังวะเดี๋ยวอันนี้มันตำแหน่งใกล้กันด้วยโคตรรังแก โอเคเรียบร้อยนะครับผม นะทุกคนดีมากเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนหนูนะคะรักทุกคนเลยค่ะ เรียบร้อยนะโอเค อ๋อเย่นี่ไงโอ้ perfect ด้วยโอ้รอบนี้ perfect นะขอบคุณมากเลยรุ่นพี่ที่ช่วยเหลือนะคะ แต้ม40,000เลยนะโอเคถ้าเกิดยิ่ง คะแนนเต็มทำเร็วก็ยิ่งได้ดีแน่นะผมก็ว่าไปนี่ไงได้เพิ่มเป็น rank class celebrity เรียบร้อยแล้วเหมือนชื่อเสียงโด่งดังอ๋อ ตรงทางขวาจะเป็นแต้มระดับเราอะไรอ๋อนั่นเองนะครับผม นะผมนี่ข้าวแค่นี้พอแล้วกันนะผมแต่ผมว่าผมก็ไม่ซื้อเล่นนะผมแค่เห็นแต่ demo ผมก็รู้สึกว่าน่าจะเสี่ยง <laughs> เกินไป นะก็เอาไว้แค่นี้แหละนะใครสนใจก็ลองไปหาเล่น demo ซื้อภาคเก่าๆภาครอภาคใหม่ก็ได้นะผมโอเคนี่ก็เป็นเกม Gal Gun Returns นะผมแค่นี้แหละไปก่อนนะครับบ๊ายบายไม่อยู่แล้วไปแล้ว